นิทานเรื่องสัตว์ซื่อสัตย์กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นานจนจำไม่ได้แล้ว
เฮ้ยจำไม่ได้แล้วจะเล่ายังไงเล่า
เออจำได้แล้วจำได้แล้ว
เรื่องมันเป็นยังไง
มีเด็กที่ชื่อคุกกี้รัน ชอบแกล้งเพื่อนอยู่ตลอดเลย นี่แน่ โอเควันนี้ teacher จะสอนวิชา เลขนะคะ
เย้หนูอยากเรียนเลข
เงียบเดี๋ยวนี้เลย แล้ว teacher จะเริ่มสอนข้อที่1แล้วนะ
โอเคค่ะ
10บวก1ได้เท่าไหร่ต่อไป เอาไปบวกเอา10ไว้ในใจ ชูขึ้นมาอีกหนึ่ง แล้วเอาไปบวกกัน มันก็จะได้คำตอบ10บวก1ได้เท่าไหร่คะ มีใครจะตอบบ้างไหม
หนูค่ะหนูค่ะ
ได้เท่าไหร่จ๊ะ
11ค่ะ
ถูกจ้า โอเค ตอนนี้หมดเวลาเรียนแล้วนะจ๊ะ อย่าลืมทำการบ้านนะ
โอเคค่ะ
เพราะพรุ่งนี้จะสอบแล้วด้วยนะ อย่าลอกเพื่อนนะ
โอเคค่ะหนูทำได้หนูทำได้
อย่าขโมยอะไรมา อย่าขโมยอะไรมาลอกเพื่อนนะ
โอ้ยการบ้านยากจังเลย อะไรก็ไม่รู้โอ้ย คิดออกแล้ว ใช้เครื่องคิดเลขดีกว่า ฮ่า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 เดี๋ยวนี้ครูก็ไม่รู้หรือไงว่ามีเครื่องคิดเลข ตึ๊ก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 
ไม่ได้นะ
ตึ๊ก
อันนี้มันเครื่องคิดเลขสำหรับคิดเลขยากๆ อันนี้ การคิดเลขมันง่ายเกินไปนะใช้ไม่ได้นะ
เหรอ งั้นฉันไปใช้อย่างอื่นก็ได้ โอเคโอเค ไม่ใช้ก็ได้ ไปละ
MONKEY Monkey ลิง
เฮ้ย ไอ้ช้างน้อย ช่วยฉันนิดนึงได้ไหม ทำการบ้านให้ฉันหน่อย
ไม่ได้ ไม่ได้
เฮ้ย ฉันมีค่าจ้างมา นี่ของกำนัน เป็นค่าจ้างทำการบ้านให้ฉัน โอเคไหม
ฉันไม่ทำให้หรอก
ทำไมล่ะ
ง่ายนิดเดียวคิดเองไม่ได้เหรอ
โถเอ้ย ของให้เยอะนะ ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาหรอก
ไม่เอาไปหาคนอื่นก็ได้ เอ้ย หาคนจ้างในอินเทอร์เน็ตก็ได้วะ มีคนรับเยอะแยะติ๊ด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 
ไม่ได้นะนั่นมันเรียกว่าขี้โกง
โกงเหรอ ฮะ แล้วฉันจะทำยังไงล่ะก็ฉันทำเลขไม่เป็นนี่
ฮะ
ใช้เครื่องคิดเลขก็ไม่ได้ ให้ไอ้ช้างน้อยทำมันก็ไม่ทำ เฮ้อจะจ้างในอินเทอร์เน็ตก็ไม่อีก แล้วฉันจะคิดเลขได้ยังไงพรุ่งนี้ก็จะสอบแล้วว่ะ
ถ้าทำการบ้านไม่เป็น ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราสอน แค่อย่าโกง
เราช่วยสอนด้วย
เราช่วยสอนด้วย
โอ้ทุกคนช่วยสอนอย่างนี้ ขอบใจมากแล้วฉันจะตั้งใจทำ
ไม่เป็นไร
ขอบคุณมากๆเลย
ชูขึ้นมา10 นิ้ว เอาไว้ในใจ แล้วก็ชูขึ้นมาอีก1 นิ้ว10แล้วก็
10แล้วก็8
ผิด
โอ้ย
เอาใหม่เลยครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะ10ชูขึ้นมา10 นิ้วเอาไว้ในใจชูขึ้นมาอีก1 นิ้ว
อ๋อ11
ถูก
เย้ถูกแล้ว10บวก1เท่ากับ11
ถูกต้องนับแต่ นั้นมาคุกกี้รันก็เริ่มตั้งใจเรียนทำการบ้านเป็นบวกลบเลขเป็นคุกกี้รันก็มีความสุขในการทำการบ้านตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการโกงเป็นสิ่งที่ไม่ดีห้ามลอกการบ้านถ้าเพื่อนๆเห็นใครลอกการบ้านควรตักเตือนคนที่ลอกการบ้านด้วยนะคะ